สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ใน กลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้อยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะคะ ในหัวเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่เป็นหัวเรื่องใหญ่นะคะ แต่ว่าเรายังมีหัวเรื่องย่อยปลีกย่อยไปอีก 5 เรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาลนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ 1 ต่อไปก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษีและหน่วยงานที่ทำหน้าที่จัดเก็บภาษีมันเป็นเรื่องที่2นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสิทธิของผู้บริโภค แล้วก็สิทธิของผู้ใช้แรงงานนะคะ เรื่องสุดท้ายก็คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น นี่คือ 5 เรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เรามาทดสอบ ก่อนเรียนกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะมีรูปภาพให้นะคะ ให้อธิบายว่ามีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจยังไงนะคะ รูปภาพที่1นะคะ นักเรียนดูนะคะว่า คนสองคนในรูปภาพเนี่ย มีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจยังไงนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดนิดนึงนะคะ เฉลยนะคะ เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ อันนี้คือผู้ขายส่วนคนนี้คือผู้ซื้อนะคะ มีการแลกเปลี่ยนกันก็คือสินค้ากับเงินนะคะ นี่คือการแลกเปลี่ยนกันนะคะ ต่อไปมาดูรูปที่2นะคะ นี่คือรูปอะไรเอ่ย มีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจยังไงนะคะ เฉลยนะคะ เป็นการใช้บริการจากธนาคารในการฝากถอนเงินนะคะ แล้วก็การกู้ยืมเงินด้วยนะคะ ต่อไปรูปที่3 นักเรียนดูรูปภาพแล้วนักเรียนคิดว่ามีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจยังไงนะคะ ใครกับใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ เฉลยนะคะ เป็นการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะของผู้บริโภคนะคะรูปสุดท้ายแล้วนะคะ ใครไม่ทันรีบๆแก้ตัวนะคะ รูปนี้นักเรียนคิดว่ามีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจยังไงคะ เฉลยนะคะ เป็นการผลิตสินค้าในโรงงานอุตสาหกรรมของหน่วยธุรกิจนะคะ4ข้อนักเรียนตอบถูกกี่ข้อคะ ครูใบ้ให้นิดนึงนะคะว่า4ข้อนี้นะคะจะอยู่ในแบบฝึกหัด สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ หน้าที่126นะคะ หนังสือแม่แบบของชุดบทมาตรฐานนะคะ ของอักษรเจริญทัศน์นะคะ นักเรียนสามารถใช้คำตอบเหล่านี้เป็นแนวในการตอบคำถามในหน้า126ได้นะคะ แล้วเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ นักเรียนคิดว่าในระบบเศรษฐกิจมีผู้ใดบ้างที่มีบทบาทที่สัมพันธ์กัน และในการดำเนินชีวิตประจำวันนักเรียนมีบทบาทอย่างไรในระบบเศรษฐกิจบ้างคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตผู้บริโภคธนาคารและรัฐบาล ก็คือในหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์ของ 1 คือผู้ผลิต 2 ผู้บริโภค ธนาคารและรัฐบาลก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะในเรื่องนี้นะคะ ระบบเศรษฐกิจหมายถึงการรวมกลุ่มกันของหน่วยเศรษฐกิจได้แก่หน่วยครัวเรือน หน่วยธุรกิจ และหน่วยรัฐบาล เพื่อดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยมุ่งแก้ไขปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะคะ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะคะ ย่อยๆเลยก็คือปัญหา 3 ปัญหานะคะ ก็คือนักเรียน ต้องตอบคำถามคือจะเลือกผลิตอะไรนะคะ นี่คือปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะ อันดับที่2ก็คือเลือกผลิตอย่างไร 3 คือผลิตเพื่อใคร นี่คือปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจทำไมเราต้องมีคำถามนี้ถามขึ้นมา เพราะว่าในปัจจุบันนี้เรารู้ว่าทรัพยากรธรรมชาติของเราทรัพยากรในการผลิตเนี่ยมีอย่างจำกัดใช่ไหมคะ แต่ว่าคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการที่ไม่จำกัด เพราะฉะนั้น คนที่จะต้องมาผลิตสินค้าและบริการให้เราใช้เนี่ยเขาต้องมีหลักในการคิดว่าเขาจะผลิตอะไรผลิตยังไงผลิตเพื่อใครมาเป็นแนวทางในการก่อนการผลิต เพราะว่าเขาจะต้องผลิตมาแล้วให้สิ่งนั้นน่ะ ใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดเกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจน่ะจะต้องเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ต้องคิดก่อนผลิตสินค้าและบริการนะคะต่อไปค่ะเรามาดูความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์มีอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะรู้เราต้องรู้ก่อนว่าหน่วยเศรษฐกิจมีอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ หน่วยเศรษฐกิจก็ต้องมีหน่วยครัวเรือนหน่วยธุรกิจและหน่วยรัฐบาล3หน่วยนี้นะคะ หน่วยเล็กที่สุดก็คือนี่หน่วยนี้เลยนะคะเดี๋ยวขอใหญ่นิดนึงเนาะหน่วยนี้นะคะหน่วยครัวเรือนเนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ต่อไปหน่วยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือหน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึง สุดท้ายก็คือหน่วยรัฐบาลนะ3หน่วยเนี่ยจะต้องมีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาดูความหมายก่อนเนาะ หน่วยครัวเรือนคืออะไรเนาะ หน่วยครัวเรือนที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ครั้งแรกว่าหน่วยครัวเรือนเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะ ในหน่วยเศรษฐกิจอ่ะมาดูกันคืออะไร หน่วยครัวเรือนก็คือหน่วยของบุคคลหรือครอบครัวมีแหล่งรายได้ส่วนใหญ่มาจากการทำงาน หน่วยครัวเรือนก็คือเหมือนบ้านเราเนาะ มีพ่อมีแม่มีลูกนะ นี่คือหน่วยครัวเรือน เพราะอะไร เพราะว่าพ่อต้องออกไปทำงานเพื่อมีรายได้เข้ามา หรือแม่ต้องไปทำงานเพื่อมีรายได้เข้ามา แล้วรายได้นั้นน่ะเราก็ไปซื้อของมาเพื่ออุปโภคและบริโภคในบ้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นรายได้มาจากทำงานก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำงานถูกไหมคะ แล้วก็ต้องมีรายได้แหละนะ เรามาดูกันว่าหน่วยครัวเรือนมีบทบาทอะไรบ้างนะคะ หน่วยครัวเรือนก็คือเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะคะ เป็นเจ้าของการผลิตปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง ปัจจัยการผลิตเราเรียนไปแล้ว ทุน แรงงาน ผู้ประกอบการนะคะ คนในครอบครัวเราเนี่ย คนนึงอาจจะเป็น ผู้ประกอบการก็คือเป็นเจ้าของถูกไหมคะหรือบางคนอาจจะเป็นคนแรงงานก็คือเป็นแรงงานก็คือเป็นคนที่ไปทำงานนะใช้แรงงานนะคะอาจจะเป็นด้านความคิดหรือเป็นแรงกายก็ได้เนาะแต่ก็คือเป็นแรงงานในการทำให้เกิดสินค้าหรือบริการนั้นขึ้นมาเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะคะส่วน อันที่2นะคะก็คือเป็นผู้บริโภคด้วยเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยอย่างน้อยเราแล้วใช่ไหมคะที่เราต้อง ซื้อสมมุติเราอยากกินขนมที่เราซื้อเนี่ยเราก็ซื้อมาบริโภคเพราะฉะนั้นเราก็คือผู้บริโภคเพราะเราต้องไปซื้อขนมมากินถูกไหมคะ ต่อไปนอกจากนั้นที่คุณครูยกตัวอย่างคือถ้าเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตคุณครูยกตัวอย่างคะสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยมีพ่อมีแม่มีลูกถูกไหมคะพ่อเป็นเจ้าของโรงงาน สมมุตินะเจ้าของโรงงานทำดินสอก็ได้เนาะแล้วพ่อก็คือเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตถูกไหมคะ ส่วนผู้บริโภคคือเราก็คือซื้อของมากินพ่อก็ต้องกินแม่ก็ต้องกินถูกไหมคะนี่คือผู้บริโภคต่อไปมีหน้าที่จ่ายภาษีก็คือเมื่อพ่อแม่มีทำงานมีรายได้พ่อแม่ต้องมีหน้าที่เสียภาษีตามหลักของ ทางที่รัฐบาลกำหนดมานะคะว่าต้องมีเงินได้เท่าไหร่ล่ะต่อปีจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าพ่อเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเราก็ต้องเสียภาษีเขาก็ต้องเอาไปคำนวณละเนาะก็ต้องเสียภาษีเนี่ยก็เอาไว้บริหารประเทศไป สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้เรานั่นเองนะคะอันนี้คือหน่วยครอบครัวนะคะต่อไปเรามาดูหน่วยที่2หน่วยที่2ก็คือหน่วยธุรกิจนะคะหน่วยธุรกิจเนี่ยใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะเรามาดูว่าหน่วยธุรกิจ คืออะไรนะคะหน่วยธุรกิจก็คือหน่วยที่นำเอาปัจจัยการผลิตมาผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองแก่ผู้บริโภคนะคะแล้วก็หน่วยเนี้ยทำเพื่ออะไรเพื่อแสวงหากำไรด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเขาทำของไปขายอ่ะเขาก็ต้องอยากได้กำไรใช่ไหมคะก็คือห้างร้านต่างๆในเวลาขายของเขาก็ต้องอยากได้กำไรถูกไหมคะนะทำเพื่อผลกำไรด้วยนะคะเช่น บริษัทห้างร้านต่างๆห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นโลตัสเทสโก้โลตัสบิ๊กซี อะไรอีกอะแมคโครนี่อันนี้คือต่างๆเนี่ยคือหน่วยธุรกิจนะคะมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างเรามาดูนะคะมีบทบาทหน้าที่ก็คือ1ผลิตสินค้าตอบสนองต่อผู้บริโภคนะคะก็อาจจะเป็นสมมติโรงงานรองเท้าเนี่ยโรงงานรองเท้าก็ต้องผลิตรองเท้าออกมาเพื่อให้คนซื้อไปใส่ถูกไหมคะนี่ก็คือเป็นผู้ผลิตละนะผลิตสินค้าเพื่อตอบสนองผู้บริโภคละ2แสวงหากำไรจากการประกอบธุรกิจอย่างที่ครูบอกไปตอนแรกว่าร้านค้าหรือว่าหน่วยธุรกิจเนี่ยเขาทำประกอบการต่างๆเนี่ยเขาต้องหวังกำไรถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทำแล้วไม่ได้กำไรก็ไม่มีใครอยากจะทำเนาะอย่างถ้าเกิดสมมติอย่างป้าขายข้าวมันไก่อะถ้าเกิดเขาทำแล้วเขาขายแล้วเขาไม่ได้กำไรนักเรียนคิดว่าเขาอยากจะขายต่อไหมคะเนาะถ้าเกิดไม่ได้กำไรเขาก็คงไม่ขายเนาะ ต่อไป อันที่3ก็คือเป็นผู้บริโภคปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนก็คือ จะเป็นยังไงสมมติว่าโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยเขาต้องมีคนงานเข้ามาทำถูกไหมคะแล้วคนงานก็คือมาจากไหนล่ะคะก็มาจากหน่วยครอบครัวหน่วยครัวเรือนถูกไหมคะก็คือต้องคนในครัวเรือนเนี่ยมาทำงานในโรงงานผลิตรถยนต์ถึงจะสามารถผลิตรถยนต์ออกมาได้หรือรวมไปถึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เป็นเจ้าของโรงงานก็ต้องเป็นคนจากหน่วยครอบครัวหน่วยครัวเรือนถูกไหมคะก็คือทุนก็มาจากหน่วยครัวเรือนเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อเราเนาะพ่อเราผลิตอยากทำโรงงานผลิตรถยนต์พ่อเราก็ต้องมีทุนมีเงินก่อนหนูถูกไหมคะพอมีเงินเสร็จพ่อเรามาจากไหนพ่อเราก็มาจากหน่วยครัวเรือนถูกไหมคะคุณพ่อก็ไปทำโรงงานเนาะผลิตรถยนต์คุณพ่อก็ต้องเอาเงินไปลงทุนพอลงทุนเสร็จปุ๊บคุณพ่อก็จะต้องอยากได้กำไรถ้าคุณพ่อทำบริษัทขายรถยนต์แล้วคุณพ่อไม่ได้กำไรคุณพ่อขาดทุนคุณพ่อก็ทำไม่ได้ถูกไหมคะเราก็มีกินไม่มีใช้อันนี้คือหน่วยธุรกิจนะคะต่อไปดูหน่วยสุดท้ายนะคะ หน่วยรัฐบาลหน่วยรัฐบาลคืออะไรหน่วยรัฐบาลก็คือหน่วยงานต่างๆของทางราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆที่ทำหน้าที่ควบคุมดูแลและให้บริการเกี่ยวกับด้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะคะเช่นที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจสถานีอนามัยโรงพยาบาลของรัฐโรงเรียนของรัฐนะคะรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในสารกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างอะวัฒนธรรมจังหวัดเนาะสำนักงานพระพุทธศาสนาสำนักงานจังหวัดนี่สำนักงานประจำจังหวัดอีกเยอะเลยค่ะนักเรียนถ้าอยากรู้นักเรียนลองเดินไปส่องแถวสารกลางเผื่อจะรู้ว่าหน่วยงานของรัฐมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วสังเกตว่าตรงนี้มีคำว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจด้วยความแตกต่างของทางราชการกับรัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจก็คือหน่วยงานหนึ่งของรัฐบาลเหมือนกันนะคะแต่ว่าเหมือนคนละครึ่งอ่ะคนละครึ่งก็คือรัฐบาลครึ่งนึงแล้วก็เอกชนครึ่งนึงก็คือมีหุ้นสมมุติว่าครึ่ง 50% น่ะเป็นของรัฐบาลอีก 50% เป็นของเอกชนเนี่ยมารวมกันพอรวมกันเสร็จก็ประกอบธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะแล้วผลกำไรก็คือเอกชนก็ได้ด้วยและรัฐบาลก็ต้องได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เราคุ้นเคยก็คือ1อะไรบ้างคะการไฟฟ้าเนาะแล้วก็สำนักงานประปาอันนี้ก็คือหน่วยหลักของหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจนะคะที่ใหญ่โตนะแถวบ้านเราเนาะมีบทบาทหน้าที่อะไรบ้างนะคะมาดูส่งเสริมดำเนินงานกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะนอกจากนั้นยังมีส่งเสริมความกินดีอยู่ดีภายในประเทศก็คือดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศนั่นเองนะคะเป็นผู้ผลิตบริการสาธารณะต่างๆเช่นอะไรบ้างคะรถเมล์รถไฟอะไรอีก สาธารณะ สวนสาธารณะต่างๆนะคิดง่ายๆคำว่าสาธารณะเนาะสาธารณะก็คือที่ที่ต้องมีคนอื่นดูแลอย่าง สนามเด็กเล่นบ้านเรานะคะที่ตรงเขื่อนเลียงหินเนาะตรงนั้นก็คือเป็นที่สาธารณะถ้าเกิดไม่ใช่ของรัฐบาลดูแลมันก็จะไม่สะอาดอย่างนี้นะคะสังเกตว่านักเรียนเวลาไปเล่นนักเรียนจะเห็นว่ามีคนไปทำความสะอาดด้วยไปกวาดไปเก็บขยะนะคะดูแลให้สิ่งของเหล่านั้นยังสมบูรณ์ถ้าเสียเมื่อไหร่นะคะก็จะมีคนเอาไปซ่อมแล้วก็เอากลับมาวางที่เดิมเพื่อให้เราได้สามารถเล่นได้ก็คือดูแลโดยรัฐบาลอันนี้คือของหน่วยงานรัฐบาลนั่นเองนะคะต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจดีกว่าว่าไอ้3หน่วยเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องมีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะเรามาเริ่มที่หน่วยเล็กที่สุดก็คือหน่วยครัวเรือนก่อนเนาะหน่วยครัวเรือนเราจะมีความสัมพันธ์กับใครก่อนดี นี่หน่วยธุรกิจก่อนแล้วกันนะ หน่วยครัวเรือนกับหน่วยธุรกิจเรามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะมาดูอันดับที่1เลยอันดับที่1นะคะหน่วยครัวเรือนจะเป็นปัจจัยการผลิตก็คือเป็นที่ดินเป็นแรงงานเป็นทุนและเป็นผู้ประกอบการให้กับหน่วยธุรกิจถูกไหมคะหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะเป็นปัจจัยการผลิตให้หน่วยธุรกิจอันดับที่1ละต่อไปนอกจากนั้นยังเป็นอะไร ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการก็คือหน่วยครัวเรือนเนี่ยจะเป็นคนไปซื้อสินค้าจากหน่วยธุรกิจ พอซื้อเสร็จปุ๊บหน่วยครัวเรือนก็ต้องจ่ายเงินถูกไหมคะจ่ายเงินให้หน่วยธุรกิจก็คือนี่เป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการนี่คือความสัมพันธ์ของ2หน่วยนี้นะคะนอกจากนั้นนักเรียนคิดว่าหน่วยธุรกิจจะมีความสัมพันธ์กับหน่วยครัวเรือนยังไงเรามาดูนะคะ ก็คือตอบแทนปัจจัยการผลิตนั่นเองสมมุติว่าตอบแทนยังไงอย่างเช่นผู้ประกอบการสมมุติว่าหน่วยครัวเรือนเนี่ยไปประกอบการเป็นอยู่ที่หน่วยธุรกิจ ผลตอบแทนที่ได้ก็คืออะไรก็คือกำไรจากการประกอบการนั่นเองนี่คือค่าตอบแทนปัจจัยการผลิตนะคะนอกจากนั้นมีอะไรอีก สินค้าและบริการก็คือเมื่อหน่วยครัวเรือนเนี่ยไปซื้อของในหน่วยธุรกิจจ่ายตังไปแล้วเนี่ยข้อนี้เห็นไหมจ่ายตังไปแล้วให้หน่วยธุรกิจ สิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาก็คือสินค้าและบริการนั่นเองนี่คือเป็นความสัมพันธ์ของหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจ มาดูที่หน่วยงานรัฐบาลกันดีกว่าเนาะหน่วยงานรัฐบาล เรามาดูว่าครอบครัวสัมพันธ์กับหน่วยรัฐบาลยังไงครอบครัวมีความสัมพันธ์ก็คือหน่วยครัวเรือนเนี่ยต้องเสียภาษีให้กับรัฐบาล ที่คุณครูบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าคุณพ่อทำงานแล้วมีรายได้คุณพ่อถึงเกณฑ์ที่ต้องจ่ายภาษีคุณพ่อก็ต้องหักภาษี ให้กับรัฐบาลทุกๆปีอันนี้คือตอบแทนในเรื่องภาษีนะคะสัมพันธ์กันในเรื่องภาษีแล้วรัฐบาลมีความสัมพันธ์กับหน่วยครัวเรือนยังไงมาดู รัฐบาลก็คือตอบแทนกลับมาโดยเป็นการใช้จ่ายของรัฐบาลก็คือจ่ายมาในรูปลักษณ์ของ ดูแลให้ถนนหนทางดีนะมีการจัดเก็บขยะนะหรือรวมไปถึง เรียนฟรีมีนมฟรีให้ทานรักษาฟรีนี่หรือว่า รถเมล์ฟรีในช่วงที่เขามี การประกาศกันนะคะที่รัฐบาลช่วย อันนี้คือหน่วยรัฐบาลมีความสัมพันธ์กับหน่วยครัวเรือนก็คือผลตอบแทนกลับมาให้หน่วยครัวเรือนนะคะแล้วเรามาดูกันว่าแล้วระหว่างหน่วยรัฐบาลกับหน่วยธุรกิจมีความสัมพันธ์กันยังไงนะอันดับที่1เลยภาษีเหมือนเดิมธุรกิจเมื่อประกอบการแล้วนะคะประกอบการแล้วได้รายได้แล้วก็ต้องมีการเสียภาษีให้แก่รัฐบาลก็จ่ายภาษีคืนให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลตอบแทนกลับมาอย่างหน่วยธุรกิจก็คือการใช้จ่ายของรัฐบาลก็คือส่งเสริมหน่วยธุรกิจนั่นเองอาจจะมีการส่งเสริมในเรื่องของอาจจะลดภาษีให้หรือว่าอาจจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องประชาสัมพันธ์ให้นะคะหรือว่าอาจจะมีการส่งเสริมหรือลดหย่อนใดๆให้กับหน่วยธุรกิจเพื่อให้หน่วยธุรกิจนั้นนะเติบโตขึ้นนะคะอาจจะเป็นส่งเสริมเรื่องความรู้ ส่งเสริมเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้อะไรแบบนี้นะคะสุดท้าย นอกจาก3หน่วยนี้นะคะมีหน่วยหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นหน่วยธุรกิจแต่ว่ามีความสัมพันธ์กับหน่วยของครอบครัวไอหน่วยครัวเรือนและหน่วยธุรกิจนะคะจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะก็คือ ธนาคารนั่นเองนะคะธนาคารนะคะมีความสัมพันธ์กับหน่วยครัวเรือนนะหน่วยครัวเรือนมีความสัมพันธ์กับธนาคารยังไงเรามาดูนะคะก็คือเมื่อครัวเรือนมีเงินรายได้เยอะขึ้นแล้วเหลือ หรือว่า ต้องการเก็บก็คือเป็นการเก็บออมก็คือต้องไปฝากที่ไหนต้องก็ไปฝากที่ธนาคารนี่คือความสัมพันธ์กับของธนาคารนะแล้วธนาคารมีความสัมพันธ์กับหน่วยธุรกิจยังไงเมื่อธนาคารได้รับเงินออมจากหน่วยครัวเรือนเยอะๆธนาคารก็ปล่อยกู้ให้หน่วยธุรกิจมากู้ยืมเงินลงไปเพื่อไปทำการลงทุนแล้วพอหน่วยธุรกิจเนี่ยได้ผลประกอบการก็นำมาคืนธนาคารในรูปแบบของดอกเบี้ยแล้วก็เงินยืมนั่นเองนะคะนี่คือความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจที่คุณครูสรุปให้ฟังในวันนี้นะคะหวังว่านักเรียนจะได้สาระความรู้ไปพอสมควร หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนด้วยเช่นกันนะคะค่ะ คุณครูก็ขอจบการ สรุปสาระความรู้วันนี้นะคะคุณครู ขอให้นักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้ผ่านนะคะ ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ